โอมชานติ วันนี้วันที่ 29 เดือนกันยายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นเป็นนักเรียนของพระเจ้า ลูกจะต้องไม่ขาดการศึกษาแม้แต่หนึ่งวัน ภายใต้สถานการณ์ใดๆ ถ้าลูกเล่าเรียนและให้การศึกษากับตัวลูกเองแล้ว ลูกก็จะมาเป็นเจ้า คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้ที่ใส่ใจอย่างเต็มที่กับเมอรี คำตอบ ผู้ที่ฟังเมอรีด้วยความใส่ใจทุกวันทุกวัน จะรู้จักอย่างชัดเจนว่าพ่อนั้นเป็นใคร และท่านนั้นเป็นอะไร เพราะคำพูดที่สูงส่งของพ่อก็คือ หนึ่งหยิบมือในพันพันล้านเท่านั้นที่จะจำพ่อได้ อย่างที่พ่อเป็น และพ่อเป็นอะไร ถ้าพวกเขานั้นไม่ได้ใส่ใจต่อการศึกษานี้แล้ว มันก็จะไม่อยู่ในสติปัญญาของพวกเขาได้ว่า พระเจ้านั้นกำลังให้สีหมัดนี้กับพวกเขา พวกเขาจะละเลยอะไรที่พวกเขาได้ยิน สติปัญญาของเขาก็จะเริ่มล็อก พวกเขาจะไม่สามารถทำตามคำสั่งของพระเจ้าได้ ลูกนั้นจะไม่เข้าใจคำสั่งของพ่อแล้วจะสามารถทำตามคำสั่งได้อย่างไร บาบา จึง เตือนย้ำเราฟังเมอรีทุกวันทุกวัน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก อย่าได้ไม่เชื่อฟังคำสั่งของพ่อ ปกป้องตัวลูกเองออกจากเพื่อนที่ไม่ดี แน่นอนให้ฟังและก็อ่านเมอรีทุกวันทุกวัน จุดที่สองเพื่อที่จะจบสิ้นภาระบาปของลูก ให้อยู่ในการจดจำ ตราบนานเท่าที่ลูกมีชีวิตอยู่ให้ดื่มน้ำทิพย์แห่งความรู้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมและสมบูรณ์และจงเป็นพ่อพร้อมอยู่เสมอก่อนที่การทำลายล้างจะเกิดขึ้น 3ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่ทัดเทียมและก็สมบูรณ์พร้อมแล้วจงอยู่อย่างพร้อมเสมอก่อนการทำลายล้างจะเกิดขึ้น เพื่อที่จะพร้อมอยู่เสมอก่อนการทำลายล้างจะเกิดขึ้น เป็นวิธีสำหรับความปลอดภัยของลูกเอง เมื่อลูกมีเวลาให้เฉลิมฉลองการ พบปะของยุคบรรจบพบกันอย่างเพลิดเพลินแต่ก็ยังคงอยู่อย่างพร้อมเสมอ เพราะว่าลูกนั้นจะไม่รู้วันของ การทำลายล้างสุดท้ายในก่อนล่วงหน้า มันจะเกิดขึ้นทันทีทันใด ถ้าลูกนั้นไม่อยู่อย่างพร้อมเสมอ ลูกก็จะถูกหลอกลวง ดังนั้นให้คงอยู่อย่างพร้อมเสมอ ให้จดจำอยู่เสมอว่าลูกและก็พ่อนั้นอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ดังเช่นที่พ่อนั้นสมบูรณ์ในทำนองเดียวกันผู้ที่อยู่กับท่านก็จะกลับมาทัดเทียมและก็สมบูรณ์พร้อม ผู้ที่มาเป็นผู้ที่ทัดเทียมเท่านั้นจะกลับไปกับท่านได้ คติพจน์ในวันนี้ความสำเร็จนั้นหลอมอยู่ในทุกย่างก้าวของผู้ที่ธรรมชาตินั้น บริสุทธิ์และก็อ่อนโยน ซ้ำความสำเร็จถูกหลอมไว้ในทุกย่างก้าวของผู้ที่มีธรรมชาติที่บริสุทธิ์และก็อ่อนโยน อัจฉะโอมชานติ